สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ช่องลงใจขอกล่าวถึงบทสวดคาถาบูชาพระพิฆเนศแบบย่อ ซึ่งเป็นบทสวดหลักแบบสั้นที่คนไทยนิยมสวดกันมากที่สุดครับ เป็นคาถาสั้นๆ แต่ทรงด้วยอานุภาพที่มีมนต์ขลัง และศักดิ์สิทธิ์มากๆด้วยครับ เป็นการขอความสำเร็จในด้านต่างๆ ทั้งโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง บันดาลให้สมความปรารถนา เป็นบทสวดที่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นบูชาองค์พระพิฆเนศที่ต้องผ่านตามเทวาลัยหรือวัดต่างๆที่มีพระพิฆเนศประดิษฐานอยู่ครับ ซึ่งเป็นบทสวดสั้นๆ สะดวกแก่การจำ ทำให้สามารถสวดท่องได้ในทันที หรือจะนำมาสวดท่องเมื่อใด เวลาไหนก็ได้เช่นกันตามความสะดวกครับ มิได้มีข้อกำหนดกฎเกณฑ์แต่อย่างใดเลย ในส่วนของจำนวนรอบของการสวดนั้น ผู้สวดบูชาสามารถเลือกจำนวนรอบสวดได้ตามความสะดวกได้เลยครับ ตั้งแต่สามรอบจบ ห้ารอบจบ เจ็ดรอบจบ หรือเก้ารอบจบได้ยิ่งดีเลยครับ ประวัติโดยย่อขององค์พระพิฆเนศมีดังนี้ครับ พระพิฆเนศหรือพระพิฆเนศวร เป็นโอรสแห่งองค์พระศิวะกับพระศรีมหาอุมาเทวี หรือพระแม่อุมาครับ มีอีกชื่อหนึ่งว่า คชานนท์ โดยมีรูปร่างลักษณะคือ มีกายเป็นมนุษย์ มีพระเศียรเป็นช้าง มีงาเพียงข้างเดียว พระวรกายสีแดง สีชมพู สีขาว และสีเหลืองเป็นต้น นุ่งห่มพระภูษาแดง มีสี่พระกร ถือบ่วงบาศ ตะขอสับช้าง และมีเทพสัตตาวุธอีกหลายชนิด มีพาหนะบริวารคือหนู มีชื่อว่ามุสิกะ หากท่านชื่นชอบผลงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการผลิตผลงานดีๆ มีสาระและประโยชน์ต่อไปครับ ก่อนสวดคาถา ขอให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ ตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสีคเนสายะ นะมะหา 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 โอมสีคเนสายะ นะมะหา